สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เปิดคลิปมาก็ซิ่งกันเลยทีเดียว <laughs> จริงๆแล้วคือมีนัดไปออกทริปกันนะครับแต่ว่าผมตื่นสายก็เลยต้องรีบบิดตามไปเพราะว่าพวกเพื่อนๆเขาออกไปกันหมดแล้วนะ ไปรอจุดนัดพบจุดที่สองแล้วเพราะว่าจุดแรกผมไปไม่ทันนะครับก็เลยต้องบิดไล่ตามกันไป โอเควันนี้ที่เราไปนะครับก็จะไปเที่ยวฝั่งเส้นเขื่อนเชี่ยวหลานนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นเส้นที่เมื่อก่อนผมก็ไปค่อนข้างที่จะบ่อย แต่ว่าพอมาช่วงหลังๆคือไม่มีเวลาได้ขับนะครับ ก็เลยว่าอ่ะโอเคเหมือนกับไปรื้อฟื้นความหลังหรือ ถ้าพูดง่ายๆก็คือมันไม่รู้จะไปไหนกันแล้วว่าคือไปกันหมดแล้วก็เลยว่าอ่ะโอเค นานๆทีครั้งเดี๋ยวนี้มีโอกาสได้ไปขับรถเล่นนะครับก็เลยโอเคขอไปร่วมด้วยแต่นั่นแหละครับตื่นสาย โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปแวะพบกับ จุดที่สอง ที่ว่าพวกเพื่อนๆเขานัดกันนะครับยังไงระหว่างนี้ก็ ชมคลิประหว่างทางกันไปเพลินๆก่อนแล้วกันนะครับ
โอ้ย หิวน้ำ <coughs> นี่คือเหตุการณ์คือผมตื่นสายนะ แล้วก็ต้องขับตามมาคนเดียว <laughs> แต่ว่าเออมาคนละทางนั่นนะ พักพวก ขับไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ปั๊มหน้าครับ โอเค ได้เวลาออกแล้ว
อันนี้เพื่อนๆเขาก็ไปกันหมดแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เวลาออกทริปทุกครั้งเนี่ยพวกผมจะเป็นอ่ากลุ่มที่ชอบห้อยอยู่ข้างหลังนะครับ แบบว่า ก็คือรออ่ะ ไม่ ไม่ค่อยชอบนำยกเว้นบางครั้งที่แบบว่าเราอาจจะแบบมีเบื่อเบื่อสักนิดนึงอาจจะ บิดสักนิดหน่อยแต่สุดท้ายก็พอบิดเสร็จเล่นก็กลับมาอยู่ชุดหลังเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรารอพี่เขาอีกคนนะครับ ขับ อาร์ สิบห้า เนาะแต่จริงๆอ่ะเขาขับ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ นะครับ แต่ว่าพอดีว่า <laughs> รถตายอยู่ก็เลยเอา อาร์ สิบห้า ออกมาออกทริปด้วย ก็เลย ออกมาช้านิดนึงนะครับ แต่สุดท้ายอย่างที่ว่าครับ พวกผมอยู่ชุดหลังเราจะรอกันตลอดนะครับ คอยเก็บครบทุกคนให้ ออกมารวมกลุ่มกันนะครับ
พี่แบงค์เหรอ ยังอยู่ข้างหลัง
เอาจริงนะครับ นอกจากจะอยู่หลังแล้วผมก็เหมือนกับเป็นตากล้องประจำทริปไปซะเยอะซะด้วยนะครับ แบบถ่ายเฉพาะเวลาขับรถอะไรแบบนี้นะครับ เพราะเอาจริงๆผมเป็นคนที่ไปเที่ยวไหนไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเลย จะถ่ายแต่แบบว่าบรรยากาศระหว่างทางในการขับขี่เฉยๆนะครับ โอเค จังหวะนี้แหละครับที่เกิดที่แบบว่าเราจะมีช่วงเล่นบ้างเป็นบางครั้งนะครับ เพราะว่าพอขับนานๆมันก็เมื่อยเนาะอาจจะแบบหาจังหวะเล่นบ้างนิดนึงนะครับ
พอถึงเส้นนี้มันเหมือนจุดนัดหมายอะ ทางตรงๆอะ
โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเรา ตัดภาพไปตอนที่ผมไปถึงบนเขื่อนกันเลยแล้วกันนะครับผม
มีอีกประมาณกี่คันได้ สามสี่คันยัง ไม่มานะจอดรอก่อน
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
จากไหนกันครับเนี่ย
<laughs> ผมอยู่ในตัวสุราษฎร์อยู่แล้วครับ
ได้มากับทีมพี่ดักไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
พี่ดักมายัง
น่าจะลงไปแล้วเดี๋ยวนะ
อ๋อ
ไปยังวะรุดหน้าหน้าน่าจะนำไปแล้วพี่
ผมมาจากพังงาครับ
โอเคครับผม น่าจะอยู่ข้างล่างกันแล้วครับอันนี้มาจอดรอพวกนี้อยู่
พาพากันลงไปข้างล่างเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
เฮ้ยพากันขี่ลงอยู่สองที
<laughs> ออกไปทางนู้นนะเมื่อกี้
ครับผม
อ๋อ
มาขี่เล่นด้วย
อ๋อครับผมโอ้มาจากพังงาเลยเนาะ
ครับ
ไกลเลย
ครับผม แล้วลงไปข้างล่างกันแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ไปนะ นำเลย ทำไมพี่ พี่ดัก ไม่ไม่มีเหรอไม่อยู่เหรอ ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งมาถึง น้องนึกว่าแกลงไปแล้ว <laughs> มั่วจังวะ แหมข้างหน้ามีงู อุ้ยทางนี้ไม่เคยมาเลย อ๋อคือลงไปข้างล่าง ลงล่าง อ๋อเคยมาแล้วแต่นานมากแล้ว
โอเคครับ ยังไงพวกผมขอขอตัวไปเที่ยวกันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจอดรถเสร็จก็คือไป สำราญหานเบิกบี เฮ้ย ไม่ใช่ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมกันจนจบคลิปด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่า ชอบอย่าลืมกดไลค์ให้คลิปแล้วก็ฝาก Subscribe ช่องกันด้วยนะครับ จะพยายาม หาทริปออกบ่อยๆนะครับ เอาคลิปมาลงให้เพื่อนๆที่ติดตามและชอบได้รับชมกันนะครับ ยังไงขอตัวลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ